หลาย สิบปี ผ่านไป ก็เหมือนหัวใจ มีบาป แม่เบื่อรัก น้ำตาอาบ ชีวิต อาภัพ จริงเอ่ย ต้องมาเป็นเมีย เสียตัว มามีผัว ใจเสือ ยังรักคุณอาจ ล้นเหลือ ไม่ได้ ไปเอื้อ ไปเอ่ย คุณอาจลาลับ ไม่กลับมา ไม่ได้ พบหน้า ผัวเลย อดีตที่เจ็บปวด จะมีใครบ้างที่เข้าใจลำดวน ลำดวนจะต้องจมกับความทุกข์
แม่ครับ แม่ลำดวน สวัสดีครับแม่
ไหว้พระเถอะลูก
แม่ครับ สมชายเนี่ย สังเกตแม่ สมชายเห็นแม่นั่งร้องไห้คนเดียวแบบนี้ มาตั้งนานแล้ว แม่ลำดวนแม่มีเรื่องอะไร ที่ไม่สบายใจหรือเปล่าครับแม่ แม่บอกสมชายมาได้นะครับแม่ลำดวน
สมชาย ไม่มีอะไรหรอกลูก แม่ไม่ได้เป็นอะไรอย่าคิดมาก
แม่ลำดวน ตอนนี้สมชายก็โตพอที่จะรับรู้เรื่องราวของแม่ได้บ้างแล้ว ไม่มีลูกคนไหนหรอก ที่จะมีความสุข บนหยดน้ำตาของแม่ แม่ลำดวนครับ แม่มีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจ แม่ก็บอกสมชายมาเถอะครับแม่ เผื่อสมชายเนี่ย จะช่วยแบ่งเบา ความทุกข์ของแม่ได้บ้าง แม่ก็บอกสมชายมาเถอะ นะครับแม่ลำดวนแม่บอกสมชายมาเถอะแม่ นะครับ
แม่บอกแล้วไงลูก ว่าไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจริงๆนะเชื่อแม่เถอะ
แม่ลำดวน ที่สมชายตั้งใจมาหาแม่วันนี้ สมชายตั้งใจเอาไว้ ว่าสมชายจะต้องรู้ให้ได้ ว่าสาเหตุอะไร ที่ทำให้แม่ ต้องนั่งร้องไห้จนถึงทุกวันนี้ แต่ถ้าหากว่าแม่ลำดวน ไม่ยอมบอกให้สมชายรู้ สมชายตั้งใจจะหนีออกจากบ้าน และจะไม่มาให้แม่เห็นหน้าอีก
สมชายอย่าลูก อย่าทำแบบนี้เลย สมชายจะหนีแม่ไปไหน อย่าไปเลยนะลูกนะ ถ้าหากว่าลูกอยากจะรู้ความจริง สมชายก็โตพอที่จะรับรู้เรื่องราวในอดีตได้แล้ว ก็ได้ลูกก็ได้ แม่จะเล่าความจริงให้ลูกได้ฟัง
ครับแม่
แต่ลูกต้องสัญญานะ ว่าสมชายจะไม่หนีแม่ไปไหน จะอยู่กับแม่
ครับแม่ แม่บอกความจริงให้สมชายได้รู้ สมชายไม่หนีแม่ไปไหน
ที่แม่ต้องร้องไห้ ต้องจมปลักกับความทุกข์ความเจ็บปวดทรมาน ก็เพราะว่า
ลำดวน
ยังไม่ทันที่จะเข้าครับคุณหารก็มาครับ เอาเด็กชายภูดลหรือว่าน้ำครับยายต้องการพบ ทางระนาดสมานบุญจันทร์นะครับ น้องน้ำนะครับ
เป็นอะไรฮะลำดวน มานั่งร้องห่มร้องไห้ ตากแดดตากลม เป็นอะไร
ฉันไม่ค่อยสบายจ้ะพี่หาน
ไม่ค่อยสบาย ก็เข้าไปหาอยู่หายากินแล้วสิ มัวมานั่งร้องไห้อยู่ข้างนอก มันจะหายหรือไง
จ้ะ ฉันจะรีบไปหายากินเดี๋ยวนี้
แม่ แม่ยังไม่ได้เล่าให้สมชายฟังเลยนะคะแม่
สมชาย วันนี้ แม่ไม่มีโอกาส จำไว้นะลูก เอาไว้คราวหน้า แม่จะเล่าความจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้กับลูกได้ฟัง
ไปสิลำดวน รออะไรอยู่
ไม่มีโอกาสที่จะเปิดเผยความจริงให้กับลูกได้รู้
แม่ให้สมชายฟังก่อนสิครับแม่
เลยครับ
แม่ลำดวน เดี๋ยวก่อนครับแม่ แม่ลำดวน แม่ลำดวนแม่ลำดวน
ชาย
พ่อครับ พ่อมาไล่แม่ไปทำไม
ใจเย็นสิลูก
แม่กำลังจะเล่าความจริงให้สมชายฟังอยู่พอดีเลยครับพ่อ และแบบนี้ สมชายจะรู้ได้ยังไงล่ะครับพ่อขุนหาร
สมชาย ถ้าหากเจ้าอยากจะรู้ความจริงนั่นแล้วก็ แล้วทำไม ไม่มาถามพ่อเลยลูก
พ่อครับ พ่อรู้เหรอ ว่าสาเหตุอะไร ที่ทำให้แม่ต้องร้องไห้จนถึงทุกวันนี้ พ่อรู้หรือเปล่า ถ้าพ่อรู้ พ่อให้สมชายฟังหน่อยได้ไหมครับพ่อ
มันคงถึงเวลาแล้วสินะ ที่เจ้าจะรับรู้ความจริง เรื่องราวที่มันโหดร้าย เอาเถอะสมชาย
ครับพ่อ
ถ้าหากเป็นเช่นนั้นพ่อนี่นะ จะเล่าความจริงให้กับเจ้าฟังเอง
ครับพ่อ
เรื่องมันเกิดขึ้น เมื่อหลายสิบปีก่อน พ่อ รับราชการ กับองค์กษัตริย์ศรีวิชัย มีข้าราชการคนหนึ่ง มันเป็นข้าราชการรุ่นเดียวกันกับพ่อ มันแอบรักแม่เจ้าเช่นเดียวกับพ่อ แต่ด้วยความดีของพ่อนี้ พ่อได้แม่เจ้ามาเป็นเมียก่อน และแม่เจ้าก็อุ้มท้อง เกิดมาเป็นเจ้า แต่ด้วยความเสียใจ ขอให้ชายผู้แพ้รักผู้นั้น มันยังไม่ยอมแพ้ มันพาสมัครพรรคพวกขึ้นปล้นบ้านของพ่อ พ่อน่ะไหวตัวทัน เลยพาแม่เจ้าไปหลบอยู่ในป่ากล้วย ด้วยความแค้นใจของมัน มันมาถึงบ้านมันไม่เจอพ่อ มันก็ฆ่าปู่กับย่าเจ้าตาย ทำให้แม่ของเจ้า ต้องนั่งเสียใจมาจนถึงทุกวันนี้
พ่อครับ มันเป็นใครกัน มันเป็นใคร พ่อบอกสมชายมา สมชาย สมชาย จะต้องนำเลือดของมัน มาล้างเท้าพ่อให้ได้ สมชายจะไปฆ่ามัน
ท่ามกลางเปลวไฟที่ลุกโชน ทำให้พ่อน่ะเห็นหน้าไม่ถนัดตา มันคนนั้นก็คือ ไอ้ขุนอาจลูก
ไอ้คุณอา
ลำดวนไปยืนดูเหตุการณ์อยู่ห่างๆครับเอาแล้วครับ อายุให้ลูกไปฆ่าพ่อ
ฟังสั้นๆและผู้หารแกพูดฟังแล้วก็สุดโทสัง ไอ้อาจต้องมองระดัง ถึงคราวต้อง ว่าสาร ถึงมันจะมี เล็บเขียว มึงจะเป็นเหี่ยว มีเล็บ มึงสร้างรอยแผล ที่แม่เจ็บ จะตามไปเก็บ ถึงบ้าน ต้องถอนหน้าโคนตัดต้นตอไอ้คนที่โตเหตุการณ์ พ่อรออยู่นี่ สมชายจะไปตัดหัวคุณอาจมาให้พ่อเอง
แก้แค้นให้กับแม่เจ้าให้ได้นะลูกสมชาย
ไอ้คุณอาจ จะฆ่ามึง
นี่ครับ เป็นโอกาสของคุณหารอีกทีครับ